สวัสดีค่ะ พบกับอุ๋ม Perfect Home นะคะ วันนี้นะคะ อุ๋มจะพามาดูคอนโดขนาดใหญ่นะคะ ที่ห้อง Hillside เจ็ด นะคะ ขนาดห้องเนี่ยมีเอออยู่ เก้าสิบจุดหนึ่ง ตารางเมตรนะคะ ซึ่งในห้องนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวอุ๋มพาเดินดูตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้อุ๋มเดินเข้ามาเนี่ยจุดแรกก็จะเป็นครัวนะคะ โดยที่มี island อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มี sink อยู่นะคะ คือตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่อุ่มชอบมากเลย เพราะว่า countertop ก็คือเป็นแบบอย่างดีเลยนะคะ แข็งแรงมาก แล้วก็ข้างบนเนี่ยสามารถแบบเก็บของได้เยอะนะคะ วัสดุคุณภาพเอ่อคือดีมากนะคะ เจ้าของก็คือมีการ renovate แล้วก็ใช้วัสดุที่ดีมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเตา ไฟฟ้าอยู่เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น hood ดูดควันนะคะ ข้างล่างตรงนี้มีเตาอบด้วยค่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นชั้นลิ้นชักที่เอาไว้ใส่อุปกรณ์ทำอาหารได้นะคะ ข้างล่างนี้ใส่จานชามหม้อนะคะ แล้วก็ช้อนอะไรพวกนี้ใส่ได้หมดเลย เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้มันยังไม่จบถึงแค่นี้นะ คือตรงนี้เนี่ยเดินมา เดินมาทางนี้ค่ะ มีตรงนี้ด้วย island ตรงนี้เขาทำเป็นบาร์นะคะ ต่อออกมาทำเป็นบาร์ได้นะคะ นี่ แล้วก็มีเก้าอี้อยู่สามตัว อุ้ยชอบมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่า ทำอาหารเนาะ มีคนทำอาหารอยู่ตรงนู้น แล้วเขาก็เสิร์ฟให้เรามาตรงนี้นะคะ แบบดีมาก แล้วก็ได้พูดคุยกันไปด้วยในขณะที่อีกคนก็ทำอาหารนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม มีอะไรอยู่ข้างล่างด้วย อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ โอ้ มีชั้นแบบเก็บของให้ด้วยนะคะ แบบดีมากเลย ข้างบนนี้ก็ อุ๊ย อันนี้ก็เปิดได้อะเนี่ยเนี่ยเอาไว้แบบเก็บแก้วนะคะ เจ้าของก็คือเอ่อมีความคิดที่แบบเอ่อออกแบบมาได้ใช้งานได้แบบสมบูรณ์เลยนะคะ แบบดีมากเลยเนี่ย ก็มีหนึ่ง สอง สามช่องนะคะ แล้วก็เก้าอี้สามตัวแบบนี้นะคะ ดีมากเลย ถัดจากโซนห้องครัวมาเนี่ย ก็จะเป็นตรงนี้ในส่วนของห้องนั่งเล่นค่ะ อุ๊ย ตรงนี้แบบดีมากเลยค่ะ เพราะว่าติดกับหน้าต่างนะคะ กระจกเนี้ยก็คือมีหลายบานมาก บานใหญ่มากนะคะ แล้วก็ทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาตลอดทั้งวันเลยนะคะ วิวตรงนี้เนี่ยเป็นสีเขียวค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู แอบเปิดให้ดู นี่ เห็นไหมคะ เป็นสีเขียวนะคะ ทำอันนี้ขนาดเราอยู่ก็ค่อนข้างในเมืองนะคะ แต่ว่ายังให้ความรู้สึกที่แบบอืมยังอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอยู่นะคะ อ่าเปิดให้ดู นี่เนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีทีวีจอใหญ่เลยนะคะเอาไว้ ดูฟังเพลงนะคะ แล้วก็ ทานของว่าง <laughs> ในโซนของโซฟาตรงนี้ แล้วก็ มีเก้าอี้อีกสองตัวนะคะ เผื่อว่ามีแขกมาเที่ยวที่บ้านเนาะ และในส่วนของตรงนี้นะคะ อุ่มกำลังยืนอยู่ในบริเวณของห้องรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว plan ก็ค่อนข้าง open นะคะอาจจะปรับเปลี่ยน layout ได้ตามที่ต้องการเนาะ ตอนนี้เนี่ยเป็นโต๊ะทานอาหารขนาด หก ที่นั่งนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยากได้แค่เหลือแค่สีเนาะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนโทนสีของโต๊ะ และก็เก้าอี้รับประทานอาหาร ก็อาจจะดูเหมือนว่าบริเวณนี้เนี่ยมี space ที่เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะตกแต่งด้วยรูปภาพเนาะประดับไว้บนผนัง แล้วก็มีไฟด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ดีมากเลย มี ชั้นเก็บของนะคะ มีตู้เก็บของแล้วก็ลิ้นชักนะคะ ซึ่งดีมากๆสำหรับถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนมาเที่ยวที่บ้านเนาะ แล้วก็เราอยากจะเก็บของอะไรซ่อนไว้เนี่ย เอาใส่ไว้ได้เลยเนาะ แล้วก็จะได้ไม่ดูแบบรกรุงรังอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ อุ่มก็จะพาไปดูห้อง Master Bedroom หรือว่าห้องนอนใหญ่กันแล้วนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ไปดูเลยค่ะ ตรงนี้นะคะอยู่หน้าห้องนอนใหญ่แล้วนะคะ หรือว่า Master Bedroom เราเปิดเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ อันนี้นะคะมีเตียงขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งสวยงาม เนี่ยแบบที่อุ๋มบอกไปนะคะว่าเขามีพื้นที่เก็บของเยอะมากๆ ดูคือตู้เสื้อผ้าคือมีตรงนี้หนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็ตรงนู้นอีกนะคะ มีบริเวณของลิ้นชักนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นในโซนของแต่งหน้าหรือว่าแต่งตัวได้นะคะ ที่อุ่มชอบสำหรับห้องนอนใหญ่ตรงนี้นะคะ ก็คือว่าตรงนี้ค่ะในบริเวณของวิวนะคะ อีกแล้วเขาเปิดเขาคือเขามีหน้าต่างเยอะมากนะคะ แล้วก็ทำให้ เอ่ออย่างที่อุ่มบอกเนาะขนาดเราอยู่ในเมืองอะแต่ว่าตรงนี้ล้อมรอบด้วยสีเขียวนะคะทำให้รู้สึกสบายตามากเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของมหาวิทยาลัยพายัพนะคะ แล้วก็มีความสงบมากเลยค่ะวิวตรงนี้ ตรงนี้นะคะ มีเครื่องซักผ้าเนาะแบบฝาหน้าแล้วก็เครื่องอบผ้านะคะ บนล่างอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีซิงค์แบบซักล้างนะคะ ถ้าเกิดว่าอาจจะแบบต้องการแบบซักล้างอะไรแบบเล็กน้อยนะคะ ก็มาตรงนี้ได้ค่ะ ตรงนี้อีกแล้วถัดมาท่านผู้ชม <laughs> มีช่องเก็บของอีกแล้วนะคะ แบบที่อุ๋มบอกไปคือเวลาการที่อยู่คอนโดเนี่ยเออบางทีของเราก็เยอะเนาะเราก็ไม่อยากจะเอาทุกอย่างมารวมไว้อยู่ในห้องเดียวกันอย่างเงี้ยคือการสร้างแบบเออชั้นเก็บของมาแยกใช้งานเป็นส่วนๆแบบเนี้ยคืออุ๋มว่ามันดีมากเลยนะคะ ค่อนข้างโอเคเลยสามารถแบบเก็บเอ่อในส่วนของเอ่อพวกแบบอาจจะเป็นน้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจานหรือว่าผ้าเช็ดโต๊ะอะไรตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่อุ่มชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตรงนี้เนี่ยเวลาเดินไปทางนี้เสร็จปุ๊บจะเจอห้องน้ำแล้วก็ก่อนถึงห้องน้ำมีกระจก <laughs> ก็ชอบนะคะ ตรงนั้นก็มีกระจกแล้วตรงนี้ก็มีกระจก เปิดเข้ามาเป็นห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำเป็นแบบ Jack and Jill นะคะ ตรงนี้ ก็จะแยกในส่วนของ shower นะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์อยู่ด้านนี้นะคะ มีความสะอาดมากเลย แล้วก็เคาน์เตอร์ก็คือใหญ่นะคะ ใหญ่แล้วก็ข้างล่างนี้ก็มีที่เก็บของด้วยนะคะ อาจจะเป็นเครื่องสำอางหรือพวกสกินแคร์ก็เอาไว้ข้างล่างนี้ได้นะคะ จากที่เราดูห้องนอนใหญ่เมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เรามาดูห้องนอนเล็กกันดีกว่านะคะ พูดว่าห้องนอนเล็กเนี่ยก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าอ่ะสิ่งแรกที่มาเห็นมองมาถึงและเห็นเลยอีกแล้วก็คือ ตู้เสื้อผ้าที่ใหญ่มากนะคะ ใหญ่ไม่แพ้กับห้องนอนใหญ่เมื่อกี้เลยนะคะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ มีตั้งสี่ตู้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ ตรงบริเวณของโต๊ะแต่งหน้านะคะ มีกระจกที่ใหญ่ แล้วก็มีข้างล่างก็มีชั้นวางของอีกด้วยค่ะ แล้วก็ตามมาค่ะ ทางนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะ ขนาดเคาน์เตอร์เขาก็อาจจะมีขนาดที่เล็กลงมาอีกนิดนึง แล้วก็เข้ามุมตรงนี้นะคะ กระจกก็อาจจะเล็กออกมาอีกนิดนึง แต่ว่าไม่เล็กมากค่ะ ยังยังมีพื้นที่ที่โอเคอยู่ ตรงนี้เป็นในบริเวณส่วนของโถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นห้องอาบน้ำแบบแยกเปียกแห้งนะคะ มีกระจก ประตูบานเลื่อนเนาะปิดเปิดได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีพัดลม แล้วก็มีช่องลมอีกด้วยไว้ให้อากาศถ่ายเทนะคะ ตรงนู้นค่ะ ถ้ามองออกไปตรงหน้าต่างนะคะ ก็จะได้วิวเดียวกันกับตรงห้องนั่งเล่นเนาะ ก็จะเป็นต้นไม้สีเขียวเยอะแยะมากมายนะคะ คอนโดเนี้ยคือดีมากเพราะว่าวิวนะคะ ออกไปบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น สีเขียวเนาะในส่วนของใกล้ๆกับโซนเชียงใหม่ Business Park นะคะ และด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นวิวของมหาวิทยาลัยพายัพเนาะที่อุ่มโชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ที่พิเศษสำหรับคอนโด Hillside เจ็ดเนี่ย ตอนนี้นะคะก็มีสถานทูตอเมริกานะคะ ที่เขากำลัง plan ว่าเขากำลังจะมาจัดตั้งกำลังจะมาตั้งอยู่ที่นี่นะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทำให้ตรงนี้เนี่ยเป็นอาจจะเป็นทำเลที่น่าสนใจนะคะในอนาคต เพราะว่าในบริเวณตรงนี้เนี่ยความปลอดภัยก็อาจจะมีเพิ่มสูงขึ้นเนาะ แล้วก็อาจจะมีชาวต่างชาติเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ในบริเวณของเชียงใหม่ Business Park เนี่ยจะมีทั้งคาเฟ่ร้านอาหารกาแฟนะคะ ซึ่งไม่ต้องมีรถเนี่ยแล้วก็เดินเอาก็สะดวกสบายปลอดภัยสงบมากเลยค่ะ
แล้วก็ในเชียงใหม่ Business Park นี่นะคะ เราก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนส ร้านกาแฟนะคะ คาเฟ่ต่างๆ ก็ร้านอาหารนะคะ คลินิก ร้านทำผม เซเว่นนะคะ แล้วก็ยังทำเลดีมากๆ เพราะว่าใกล้ห้างบิ๊กซีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใกล้กับซูเปอร์ไฮเวย์ด้วยนะคะ เพียงแค่สองนาทีเนี่ย ตัวเราก็ไปอยู่บนถนนซูเปอร์ไฮเวย์แล้วค่ะ แล้วก็สามารถขับไปไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าเส้นหางดง มหิดล สันกำแพงไปได้หมดเลยค่ะ
ขอย้ำข้อมูลอีกครั้งนะคะว่าตอนนี้นะคะอุ่มที่อยู่ Hillside เจ็ด นะคะ หรือว่าอยู่ในเชียงใหม่ Business Park นั่นเองนะคะ ซึ่งคอนโดเนี่ยมีขนาด เก้าสิบจุดหนึ่ง ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีครัวที่ built in ตกแต่งสวยงามมากนะคะ แล้วก็มีในส่วนของออฟฟิศด้วยนะคะ แล้วก็วิวเนี่ยสวยงามมาก ถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจที่อยากจะมาดูห้องนะคะ สามารถโทรหาอุ๋มนะคะ ที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง YouTube Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วก็เรามีเพจด้วยนะคะ Perfect Home นะคะสามารถไป พิมพ์คอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นทิ้งไว้ให้ได้นะคะ แล้วก็พบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ